วิ่งไปไหนมา หื วิ่งไปทางนู้นนะ หื ไหนลูกอยู่ไหน ไปเอาลูกมาให้ดูหน่อยดิไหนลูกไอ้ข้าว ลูกเอ็งเอ็งไอ้ข้าว หื
มันไม่มีรอยดูด
ตายหมดแล้วเลย
ตาย
เคยเห็นเลยออกลูก พ้นป่ามาตัวให้แดง แต่เลือด แต่ลูกไม่เห็น มาทางนี้เร็ว มาทางนี้ มาเอาข้าวทางนี้เร็ว อะไรก็เอาเถอะอ่ะ เรื่องอะไรร้องใกล้หรืออะไร นะลูกอ่ะเอาทางนี้อ่ะ ไป น้องหกนะ น้องหกอ่ะเกียมข้ามถนนอีกแล้วเอาหกแล้วเอาหกแล้ว รถมาเห็นไหม เอา เอา
อืม นี่เหรอ
โอ้ โหไปอยู่กันทางโน้นนี่หว่านั่นน่ะมีเสียง
เออ ไปตัว
ได้ยินเสียงรถจำได้
ใช่
อื่นไม่ได้ยิน มันจำเสียงรถ รถแรง โอ้ยเจอ มาตรงนี้ลูกมา แดดร้อนจังเลย มาทางนี้มาทางนี้ โอ้โห เมื่อวานไปไหนล่ะไม่เห็น ฮะ หาลูก ดูตัวที่นั่นน่ะ มาทางนี้มา มาทางนี้มาลูกมา มาทางนี้มา มาทางนี้มา นี่ นี่มา มา มาดิ อึ้ม แกะเป็นไหมอ่ะแกะไม่เป็นอีก รถมานะรถมา มาแม่แกะดู มาลูกมามานี่มาแกะมาแกะมาแกะนี่ มาแกะให้ รถมารถมา แกะไง รถมา รถมา แกะก่อน